มา
ตลอดพลา
ตอนนี้มีเด็กๆมานั่งรอกินหลายคนเลยทีเดียว นะฮะโอเค พอซาได้วีนะ
แกเราสาวไปค่ะ มาแกะโชว์เมียมี
มือเอายามือ
เมีย
เอายา
เอ๊ะ
มาโคคิโค เมตอ
ตอแม่
มาแล้วสัญญากัน เมตอนะก็มาเมตอเนี่ย เดี๋ยวมาพอดีเลย นะครับ โอเค
พอได้ชิบก็
น่าละนะดู
อืม
Kalau nak cuci
สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเมตอ <laughs> ผมเรียกชื่อเป็นภาษาไทยไม่ถูกนะ ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงเนี่ยเราจะเรียกว่าเมตอ นะ คือเราจะใช้ข้าวเหนียว กับใบอะไรสักอย่างอ่ะ เนี่ย เคเมละ เชอะ
ถูกเลย
ขอคลิก เดี๋ยวด้วย โอเค
Ledak boleh.
ลาไป
Dadu dan masalah pun apa nak di.
เลิกไป
Qua gì có em ở đâu vô một cái đi masalah.
อืม เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะ เนี่ยเป็นต้นพวกนี้เนี่ยต้นที่เราใช้ไม้กวาดกันเนี่ยเราจะใช้ใบของมันนะ เอามาทำ เอามาทำเมตอ เมตอเมตอ เราจะดูกันว่า หน้าตาน่ากินแค่ไหนนะฮะผมจะให้คุณป้าช่วยผมแล้วผมก็จะมีส่วนในการทำด้วยนะ ผมไม่เคยทำมาก่อนนะแต่ว่า ว่าน่าจะไม่ยากเกินไป เราน่าจะสาเราน่าจะทำได้
พูดจะเอาวิดาความมิส
นะ
ผัดดูอะไรปปตร นั่น บ่บ่จะมาหมดตัว
โอเค ตอนนี้เราได้อันนี้ ข้าวเหนียวแล้วนะ เป็นเนี่ย เราจะใช้ข้าวเหนียวนะ แล้วก็ เอ๊ะ เค เคเมละกับเคเมละ นะ โอเค เรามาทำกันดีกว่า
现在老可可没下来。
เฮ้อ เฮ้อ ก็เลยมันตลอดดาวเรียมจ้ะ ผมจะให้คุณยายเป็นคนช่วยผมนะ
我的，可以可以。
เออ ช่วยกันครับ จะได้เสร็จไวๆได้ได้กินไวๆโอเค พี่กันมาแล้ว เออ ยากอยู่เหมือนกันนะ นะ ให้มัน เฉียงแบบนี้นะ
我的乐的你那个，乐，嗯。
แบบขอแล้วแหละ เลยดู นะ
因为
แล้วก็หมุนหมุน หมุนตาม
我妈妈的。
<laughs> คุณยาย ไม่ชอบ ไม่ชอบให้สอนเท่าไหร่ <laughs>
อี ตะโขเขาแค่นั้นหรอ
พอขนาดนี้นะก็ นี่นะ นะหน้าตาของมันจะประมาณนี้ แล้วเราก็จะใส่ ข้าวเหนียว ลงไปนะ
นี่เขาพกไอ้
ใส่ ใส่ถึงนี่เนาะ
ทำมันเลยเขาพกไอ้
โอเค ตู้เดียวอีกพักกันนะตะไคร้เป็นไหมเนี่ย
อืม
เป็นเนาะโอเค คือไม่มีใครช่วยยายนะคือผมจะ ให้ยายเนี่ยทำแล้วก็ ผมจะถือให้คุณยาย โอเค เสร็จแล้วเราจะยังไม่มัดนะ เรายังไม่มัดนะ
อี
เอาให้ได้สัก สามสี่ห้าถึงหกอะไรประมาณนี้เนาะส่วนใหญ่เราจะใช้แค่ เราจะใช้ถึงแค่ห้าหรือว่าหกนะทีนี้เราก็จะมัดรวมกัน เออ แค่เนาะลุยเนาะลุยบ้านน้ำจ้ะ
เนี่ยมันแย่เลย
ลุยอ่ะ
ดึกละละเมฆเขาเลย
อ๋อบักกลับไปไหมฮะ
แค่จะซีนะกูว่า
อ๋อ
ว้า
อีเขาดิเขาดิ
ที่คนที่ แล้วไม่ใจอี
นะเราจะใช้ ที่เรากล่าวตามเนี่ย <laughs> ให้มัน
ซีดู ดูละเลย
ให้เอา ให้หันหน้าเข้ากันนะ เออให้หันหน้าเข้ากัน
มันรีบบุยแล้วนะ
เออ เอาคุณยายมัดเลย เฮ้ย
ซีด้านน้ำนี่นะ
อ่ามัด เออแบบนั้นแหละ
อีแกบุรี
อ่า หน้าตาจะประมาณนี้นะ มีซาที่หนอ
แต่เล็กเหนียวกูตายเลย
เป็นไงบ้างเอาโอ้ยเหลือเลยเลยป่ะ
พอเข้าตัว
อืม
พอขันให้พี่พีดิ
เดี๋ยวมันได้ไปไปงานกันดอกเพราะไม่กล้าจัดตัวไป
เดี๋ยวแจ้งเขาเนี่ยต้องรอกันท่านมา ดี
เดี๋ยวจันนี่ไหมนะ
ใจเย็นนะ
บ้านเลย ที่เดี๋ยวนี้ยินแต่เลยที่ว่างานอะไรเลยเนี่ยแต่
คุณยายจะไม่ค่อยชอบเข้ากล้องแล้วล่ะ จริงๆอาจจะชอบแหละ อืม
อืม
<laughs> อะไรก็ได้ ไปหันหน้าเข้ากัน เออคนเราอ่ะ ต้องหันหน้าเข้ากันนะเวลามีปัญหาน่ะ ไม่ใช่หนี นะไม่ใช่สะบัดก้นให้กัน เออเดี๋ยวปัญหามันจะไม่ถูกเคลียร์
แต่ละ
วันนี้เถียงกับยาย
ฮะบไดีปา
ทั้งวันแน่ คุณยายไม่ไม่ชอบเข้ากล้องครับ
เออ บไดีโมฮะ
อ๋อบอดี้โมให้เลย
อืมบไดีอโมนะ
บอดี้ ลำโมหอจ้าเถอะ
อโมapa ya acara ya acara satuan
เมตอ
ปอเม
มาแล้วเส้นยากอะ
<laughs>
เมตอนะก็มาเมตอเนี่ย เดี๋ยวมาพี่มาอยู่อย่างมอ อยู่ก็มาล้อมอ คือ
อีพอเป็นมันเลยแต่ที่
คือเราคิดละละนั้นเปอเปอโพมาโอยา เนาะไม่ว่าเราก็มาเออโพมามา
เอามามุยนะ
เออ ยี่มาเนี่ยเฟ่ มันได้ จี พี เอ มาป่ะเนี่ย
พูดสิเลย เขาจะมาแล้วมัน
มันน่าจะกวยล่ะ
เองว่านะ
ตั้งยอนยอ的ตั้งยอก็ดีป่ะ
我意思吃了木鱼
พวกเราสามเม
บลนายบลละ น้องบัต
พี่จะตันนายอ้อยสาบะอาศัยอะไรบีเซบ้างค่อย ตัดดีอ่ะบีเซไปแล้ว เนี่ย ก็แค่นี้ จะไปยากอะไร คุณยายก็
อืม
เนี่ย แค่นี้
ยาลีกูเนาะ ว่าวันนี้ตั้งมาเลย
เออเออพี่ทำมาตะเกลือ จะโดนก่อนที่ก็
นี่ก่อนเลย
พี่แอดโดได้ไหม แล้วขี้เนี่ย เมื่อที่น่ะแบบว่าตัววิดีโอเนี่ย ว่าหลักใจกันอย่างพี่เนี่ย
Quá thì
พี่เนี่ยซับก็เลยนะแกกว่าเราจะเรียกทับบอล
นี่ เกลือท่านมีลิเตอร์ยี
เรียมาลีโพตัวนั้นกันนะเลย
ชื่อมามาไม่จอมมาไม่ใจ ฮะ
อ่ะแค่นี้
ไม่เหนื่อยเลยเปล่า
พี่มุสาปีอี
มาที่เออฉันนี่
นี่นะ มุสาออแล้วก็แกงเกดูนี่แต่ก่อน
เนี่ย
อ๋อ มุสาอออันก่อนแต่
โอเคตอนนี้คุณป้าเข้ามาช่วยแล้วนะ
น่ามัน
จะได้เสร็จเลยว่ะเราจะได้กินกันสักที หิวแล้วนะ เออ คุณ
นั่นไม่ได้เลย
อ๋อ โอ้ยเอ๊ะ แย่
แล้วเราพูดจนแล้วโอ้มันไงละ
เดี๋ยวก็จะ
อืม
ได้ละตักข้าว เพีย
เราต้องมัดให้แน่นนะเพื่อมันจะไม่หลุดไม่โผล่ออกมา
แล้วก็เริ่มเพียแล้วก็เริ่มตีเย็น
โอเค ถึงมีก็จะว่าไม่ใจ ไม่ได้ปีตายอ่ะ น่าละนะดู
อืม
Kalau dah cuci, kalau belakang kita kan mau. Ini.
โอเคครับ อ่าในระหว่างที่คุณป้ากับคุณยายทำมีต่อกันนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะ ตามน้ำพริกนะครับ น้ำพริกมะเขือเทศนะเราจะกินกับน้ำพริกมะเขือเทศ ผมว่าน่าจะอร่อย นะมาชิมกับน้ำพริกมะเขือเทศ นะเหมาะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้คุณน้องนะก่อไฟก่อนนะ โอเค นะ ไม่เซมูเลเดอร์สิเอาไปตุ ฮะ
ตั้งเลยเนาะมาแค่ชอบ
โอเคนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราจะเผา มะเขือเทศนะเราจะใช้เผานะ นะเพื่อให้กลิ่นหอมที่เหมาะกว่า นะครับ เดี๋ยวผมจะให้น้องช่วยทำครับ มันช่วยเราเนี่ยปลักเลย อืม
ค่ะ
อ่าโอเคนะครับเมื่อเราเผาอ่ามะเขือเทศให้มัน สุกแล้วนะทีนี้เราก็จะตามกันเลย นะครับเดี๋ยวผมจะใช้น้องนี่แหละ
อืมอืมโอเค
ช่วยตามนะครับ
บอกกัน
อ่ะ ทีนี้เราก็จะใส่หอมกระเหรี่ยงหน่อยนึงนะครับต้นมู นะครับ มันจะให้ความอร่อย ที่ยอดเยี่ยมมากนะ
หอม
โอเค นะ เราจะตามแล้ว จะใช้น้องนะ ใช้น้อง
ใช้ชื่อ
ใช้น้องช่วย
ว่า ชื่อว่า
ได้ยินได้ ช่วยแล้วนะ
ชิช
ค่อยๆตามนะฮะ
对。
ไอโฟนยังไม่ดูได้ไหนกัน
ตะโก้ตุตะโก้เนาะ
ก็คนละคำอมยทีมก็ตักสิ
โอเคได้ละ โอเคจริงๆเราต้องใส่น้ำพริกด้วยนะคือตอนนี้เนี่ยกระเพาะผมอักเสบเนาะผมก็เลย เอ่อต้องงดกินพริกก่อนนะก็เลยไม่ได้ไม่ได้ใส่น้ำพริกลงไป โอเค
Mane phaki chole balele le ta ka de ta bulu ta po pa mo e. Mo ko la do.
โอเคเมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็จะใส่ไปในหม้อนะฮะใส่น้ำหน่อยนึง
Sinan ne sinan no ni.
นะโอเค นะ
Ba do ba ba. Do ko la do.
มาก็เปิดดูขนมจ้ะ
Ừ.
เดี๋ยวก็เปิด หม้อที่เราใส่เมื่อกี้เนี่ยมันมันเล็กไปนะฮะเลยต้องเปลี่ยนหม้อ
ย่อย่อมือฉันย่อย่อไปเที่ยวกับตัวขี้โก้ ตอนนั้นก็ดูว่า
ใส่เป็นหม้อนี้นะ
เออก็ตัวขี้โก้เว้ย
น่าจะพอดีเลย นะครับ โอเค
พอได้ชิบกับ
Kali ki kha cha ki bi nya. Ừ.
อะไรเสียคลิปเองอ่ะ
Người ta về biết sao thì.
อืม ที่นะ อืมอืม โอเค เออเออ
Pakai ya sih babu lah itu.
Dia nó sẽ có không nữa.
อ่า โอเค
Makin saya lah.
Bị bị.
Nah, mình lo mà phô là bơm này.
แม่มาค่ะ โอเคแล้ว โอเคละ
ปิดฝาไว้เออนั่นแหละคุณยาย
Apa kopi.
อะไรนี่ไม่รู้ใช่ไหม We mau ke halatika.
ตอนนี้มีต่อของเรายังไม่สุกนะครับ ใช้เวลาสักพักหนึ่ง นะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนน้ำสองสามรอบเลยแหละ กว่ามันจะสุกอะนะ อืม อืม น้ำมันลดเราก็จะเติมน้ำเข้าไปอีก นะครับจนกว่ามันจะสุก นะครับ อ่าผมว่าตอนนี้น่าจะสุกแล้วนะ เดี๋ยวเรามาชิมมากินกันก่อน
Oh my god.
กลัว จากนั้นโคคิโค อืม เป็นนี่มาจะได้ออนหรือเปล่า ดี นะฮะเดี๋ยว
Oh my god. Oh my god.
ตอนนี้มีเด็กๆมานั่งรอกินหลายคนเลยทีเดียว นะฮะโอเค เดี๋ยวผมจะให้พวกเขากินกันเลย เมตอเมตอ อากอได้เมตอ
Tommy.
ที่ไหนอ่ะ หืมนี่สู้
Kentia. Pula.
เนาะ
Itu apa lagi? Ada apa?
Bola, bola, no bu bola ya.
没有，
อ่ะ
基本能吧。
Tidak
อืมอามี
Tak tak kena.
Ya kamu mia kolo.
Bola kalau tak mereka bola mana?
โอเค ออลามีเนาะ
Shimona burwe jikasi shimona
Bola oh no. Tak belum kuda.
嗯哦哦哦，都是那，
Wajida.
<laughs>
那
Aku tidak apa.
ฮะ
Nya tabuna.
Mutul teh, ile lo. Apa? Kelak kelak.
哎，
มา
咱们搞不啊？
Salah pala, salah pala mi.
อามีอ่ะ
Hmm. Li olo dinu mi na, isu di me.
อะไรใครพารู้รอดเลย
Isusu di me bala tapu mi.
Mi ai.
他们两个。
Mi ga ba dinu. Ada bung na li da. Biar le. To la.
这可能要闪的地方。
อ่ะกู
嗯，你的得了。
รอเอาไม่ต่อเออ
他们要谁？
กินกับน้ำพริก อืม 还在。
Kalau itu.
嗯。
Kau kayak gitu ya.
Ba.
那边。
Ba. Kalau saya baca dulu ya. Kalau saya baca.
Kalau macam orang ada tu
Oh.
Tapi ya lek.
Bom nhưng mà video đi qua.
Không còn là tôi
Tadi nó ta khi khoác lại, ta mà mình làm lại rồi.
我不。
Ai mình nói đi này ô bồi. Tóc lại.
Cứ nào cũng mi cổng. Của quan còn. Qua ta nó bung qua ta có chủกัน
Này tôi từng cái gì nè.
Con của.
Hay mà.
Dia lagi.
Mui ya.
Mui chưa nó
Kok nó.
Tar bulan
Là xem nó có được. Xem.
Ừ, lúc đó
โพซ่าได้วีนะ
Có hết tại vậy.
Mưa mày.
Là bà nó xí gì.
แต่เด็กๆทั้งนั้นเลยนะครับ กินเมต่อกัน
Mi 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 mi.
Bộ đô xe.
Sao?
Bộ đô xe.
โอ้
โอ้โหพ่ออย่างเงี้ย
นะแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
Mi.
โอ้เด็กๆเด็กๆชอบใจ เด็กๆชอบครับ
Con này ạ.
อืมกินแล้วก็กลับเลยแม่
Iya deh.
อืม
这个来了，这里的。
你装来了了？
老，嗯，我的，我我打的吧。
你怎么这个？我。